อี พี นี้นะครับก็จะมาอธิบายเรื่องโปรแกรมต่างๆเนาะเราจะได้เลือกใช้ให้ถูกนะครับ ก็เราเปิดคอมนะครับ ขึ้นมาก่อนพร้อมกับเชื่อมต่อต่างๆ อันนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ เวลาคอมมันดับแบบนี้นะครับ มันอยู่ในช่วงของการ sleep mode นะครับ คอมบางตัวที่กด enter ก็ขึ้นเลย แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่อย่างเงี้ยกดเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเด้งเข้าหน้าต่างเดิมมันนะ จะตกใจแต่ถ้ากดไม่ติดนะครับ ให้รู้เลยว่าแบตเมิดแบตเมิดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็ต้องก็ต้องชาร์จอ่ะน้อง เออก็ต้องชาร์จนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ เราจะมาอธิบายเรื่องโปรแกรมกันใน อี พี นี้นะฮะในการจูนรถเนี่ยจูนนะเอาเรื่องจูนก่อนในการจูนรถนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโปรแกรมนะครับ โปรแกรมเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทนะครับ คือโปรแกรมอัดอัดไฟล์นะครับที่เราเขียนเสร็จแล้วก็โปรแกรมจูนเฮ้ยกูมองอะไรวะโอ้แม่งรถมันผ่านมาผ่านมาเฮ้ยอย่าตกใจนะ ตั้งใจเรียนนะเด็กๆ เออไม่ติดครบโอเค โปรแกรมอัดแล้วก็โปรแกรมจูนนะครับ ตัวโปรแกรมอัดเนี่ยมันมีหน้าที่ในการเอาไฟล์ที่เราเขียนเสร็จนะครับ ยัดกลับเข้าไปในตัวรถผ่านสายส่งสัญญาณนี้ตึ๊บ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 วิ่งเข้าไป เขียนทับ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 ค่าเดิมที่มันมีนะครับ ประมาณนี้เลยหลักการประมาณนี้แต่มันเป็นไฟล์ไปก้อนเดียวไงมันก็เหมือนคล้ายๆกับเราเอาอะไรไปวางแทนกันประมาณนี้เหมือนทำเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลักการก็เหมือนทำลูกอ่ะเออเปลี่ยนมึงมึงลูกนี้มันเล็กไปเอาลูกใหญ่มาใส่หลักการมันประมาณนั้นนะครับนี่คือหน้าที่ของโปรแกรมอัดเนาะมีหน้าที่นำไฟล์ที่เราเขียนเสร็จแล้ว ยัดเข้าไปในกล่องนะครับ เพื่อให้มันทำงานตามอ่าค่าของไฟล์ใหม่นะครับอ่าทีนี้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือโปรแกรมจูน โปรแกรมจูน โปรแกรมเขียนไฟล์นะครับ โปรแกรมเนี้ยมีหน้าที่ในการเขียนเอาง่ายๆเหมือนกับว่าเป็นการปรับแต่งถ้าเป็นพูดภาษาแบบช่างก็คือไอตัวโปรแกรมเขียนไฟล์โปรแกรมจูนเนี่ยมีหน้าที่ในการโมนั่นโมนี่เพื่อจะเตรียมเข้าไปในเครื่องยนต์ของเราอ่ะหลักการแค่นี้พอพอเราเข้าใจประมาณนี้หลักการคร่าวๆประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะพอรู้เรื่องแล้วว่าทำไมถึงต้องมีโปรแกรมอัดทำไมถึงต้องมีโปรแกรมจูน โปรแกรมอัดนะครับมีหน้าที่เอาไฟล์เข้าไปใส่ที่เราเขียนใหม่เข้าไปใส่ในตัวกล่องรถนะครับ โปรแกรมจูนมีหน้าที่ในการปรับแต่งแก้ไขค่าต่างๆ ตามที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มน้ำมันลดน้ำมัน เพิ่มไฟลดไฟนะครับ รวมไปถึงการเพิ่มรอบนะครับปลดรอบล็อกรอบอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้ผ่านโปรแกรมจูน พอไอ้โปรแกรมจูนเนี่ยเราทำการเขียนเสร็จแล้วตุ๊บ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 เราก็จะทำการ export ออกมาก็คือส่งค่าส่งไฟล์นั้นออกมาจากโปรแกรมนะครับ เพื่อมาเป็นไฟล์ที่จะรอเอาเข้าโปรแกรมอ่าเพื่อเป็นไฟล์รอที่จะเอาเข้าในรถ ซึ่งถ้าไม่มีโปรแกรมอัด มึงก็ไม่สามารถเอาอีไฟล์ก้อนเนี้ยยัดเข้าไปในรถได้นึกออกปะอ่า ฉะนั้นแล้วนะครับ พอเรา export ออกมาเสร็จก็คือเอาไฟล์ออกมาแล้วเตรียมเสร็จแล้วเสร็จหมดทุกอย่างแล้วรอเข้ารถเราก็จะเปิดโปรแกรมอัดนะครับ โปรแกรมจูนเนี่ยเขียนเสร็จหมดแล้วนะ เราจะเปิดโปรแกรมอัด และเลือกไฟล์ที่เราเขียนเสร็จนะครับ ตั้งชื่อให้เราเข้าใจของเราคนเดียวก็ได้ ไม่ต้องสนใจคนอื่นมาก มึงเอาแค่ตัวมึงให้รอดก่อนนะครับ ก็คือเรานะครับจะเลือกไฟล์ที่เราเขียนเสร็จเมื่อกี้ในโปรแกรมอัดนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บ เลือกเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการกดคำว่าเขียนไฟล์นะครับ แล้วก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จ แล้วก็มันจะบอกให้เรากดเสร็จสิ้นแล้วปิดปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาสาธิตง่ายๆเลยอ่ะไฟล์ที่ผมจะอัดเข้าไปในวันนี้นะครับ ก็คือไฟล์ original ของรถอ่าทำไมทำไมถึงอัดไฟล์ original ก็กูไม่ได้มีไฟล์อื่นไว้ ทำคลิปไงเออมันง่ายสุดนะทุกคน โอเค อันนี้โปรแกรมจูนเรา export ออกไปมาใกล้ๆกล้อง สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วเราต้อง save save bin as นะครับ อย่ากด save as เพราะมันจะไปทับกับไฟล์ original อ่ะ save เสร็จปุ๊บเราสมมุติว่าเราไปไว้หน้าจอหรือไว้สักที่ทำ thing like that นะครับ เราจะกดยุบโปรแกรมหรือจะกดออกก็ได้นะครับ ผมกดออกไปเลย ทีนี้เราก็จะมาเลือกเมื่อกี้มันตัดไปนะครับเต็มเต็มก็เมื่อกี้เรา export ไฟล์ออกไปแล้วเอาเราตั้งชื่อไว้แล้วตรงที่เราเข้าใจนะครับ โปรแกรมอัดนะครับ เรามีให้เลือกใช้ สาม ตัวนะครับ เป็นของเพชรมายา หนึ่ง อัน Honda Fat หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมอัด Honda ตั้งชื่อได้อันนี้ แล้วแต่เอาง่ายๆเรียกมันว่าโปรแกรมอัดสัญญาณ K-Line ก็คือรถประเภทนี้ ใครยังไม่รู้สัญญาณ K-Line CAN bus คืออะไรไปดู อี พี อี พี อี พี อื่นนะครับ จบนะ เราก็มาเลือกว่าไฟล์มันอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะอันนี้จะสาธิตให้นะครับ มันบอกว่าให้เราเปิดกุญแจนะครับ เราก็เปิดไป อย่าลืมนะ รหัสกล่องต้องตรง ไม่ตรงไม่พัง แต่ว่าวิ่งไม่เสถียรแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกล่องแม่งหลับไปเลย ก็ส่งมาปลุกนะครับแปดร้อยโดนกูฟันอีกแล้วอ่าถ้าใครรีบใครรีบใครข้ามขั้นตอนนะครับ โดนอ่ะแต่ในนี้เราจะสาธิตในกรณีที่เป็นรถมือสองมา หรือว่าเป็นรถที่เขาอยากจะคืนค่าเดิมโรงงานคืนไฟล์เดิมนะครับ หรือเป็นรถที่เราเราเอาเราเลือกรหัสมาถูกแล้วอ่ะเราจะทำการอัดไฟล์เข้าไปนะครับ พอเราเขียนเสร็จผ่านโปรแกรมจูนสำคัญของโปรแกรมอัดก็คือมีหน้าที่ป้อนข้อมูลพวกนี้ที่เราทำเสร็จนะครับกลับเข้าไปในกล่องนะครับ เราก็กดคำว่าเลือกไฟล์นะฮะเลือกไฟล์เสร็จปุ๊บก็มาที่ที่เราเก็บไฟล์นั้นไว้นะครับ หาให้เจอเราเอาไว้ตรงไหน หน้าจอไดซีหรือว่าเราเอาไว้ที่สักที่ที่เราเข้าใจของเราเออเราก็ไปหาดูนะครับนี่ผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปเนาะก็กดเข้าที่ไฟล์นะครับแล้วก็เลือกให้มันตรงกันเนี่ยฮะแล้วก็เลือกนะครับ Honda ตัวนี้มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ แอล อี ดี สองพันยี่สิบสาม เค สาม เอฟ ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ รหัสตรงกันนะครับ นามสกุลไฟล์จะลงท้ายด้วยคำว่า .bin นะครับ binary เดี๋ยวเราจะมี อี พี ถัดไปอีกที่อธิบายความหมายของ bin เอ็กซ์ บี เอฟ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ แค่นี้เอง เลือกไฟล์เสร็จกดคำว่าเขียนนะครับ กดเขียนเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการโหลด อย่าชักปลั๊กออก อย่าให้โน้ตบุ๊กดับสำคัญนะ ไม่งั้นหลับนะครับ หรือถ้ามัน recovery ได้ก็คือการกู้กู้ชีพได้ อันนี้ก็โชคดีไปนะ แบตห้ามอ่อนเกินนะครับ ห้ามเกินสิบ อย่าอย่าต่ำกว่าสิบเอ็ดเลยอ่ะอืมเสี่ยงนะครับ แล้วก็นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บมันจะบอกให้เรากดโอเค แล้วก็ปิดปุ๊บแล้วก็เปิดใหม่ อันเนี้ยเป็นการจบนะครับ จบแล้วย้ำนะครับ โปรแกรมอัด โปรแกรมจูนนะครับ โปรแกรมจูนมีหน้าที่เขียนไฟล์ ไฟล์ที่ที่ให้รถมันอ่านค่าแล้วทำการสั่งนั่นนู่นนี่ อันนี้คือโปรแกรมจูนมีหน้าที่แบบนั้นนะครับ ปรับแต่งต่างๆนะครับ คือโปรแกรมจูน Export ออกมาปุ๊บ ได้ไฟล์ใหม่มาแล้ว จะรอเอาเข้ารถไม่สามารถเอาเข้าได้ ต้องมีโปรแกรมอัด นี่คือหน้าที่ของโปรแกรมอัด ก็คือนำไฟล์พวกนั้นกลับเข้าไปที่รถนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วใครงงใครไม่เข้าใจนะครับ วนคลิปดูใหม่อีกทีหนึ่งเอาให้เข้าใจนะฮะ จบแล้วใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือใครที่สนใจอยากได้ชุดคอร์สเรียนรีแมพพร้อมอุปกรณ์โปรแกรมของเราแล้วหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาท เท่านั้นเอง